หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 วันนี้เรามาเข้าเรื่องกัน อ๋อมแอมให้ชื่อเรื่องว่า ค่ำคืนนั้นที่โรงพยาบาลหลอน เมื่อกี้โรงเรียนมหาลัยนะครับ ก่อนหน้านั้นโรงงาน แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล โอ้โห น่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไงครับคุณอ๋อมแอมพร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่าวันนั้นน่ะ หนูว่ามีอาการปวดศีรษะมากเลยนะคะ แล้วก็มันปวดจนแบบว่าเราอาเจียนมาก แล้วก็เลยไปหาหมอนะคะ หมอก็ถามอาการเราว่าเรามีอาการยังไง แล้วก็บอกเขาไปว่าปวดหัวแล้วก็คลื่นไส้มากเลย
อืม ครับ
หมอก็เลยแอดมิดเข้านอนโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ เราไปหาหมอเราไปคนเดียวใช่ไหมคะ เราก็กะว่าเดี๋ยวทางโรงพยาบาลก็คงติดต่อกับญาติเราเองว่าเรานอนโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แล้วตอนนี้พอเขาเห็นหนูขึ้นไปที่ห้องพักฟื้นโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เป็นห้องรวมก่อน
ครับ
แล้วต้องบอกลักษณะของห้องพักก่อนนะคะ ว่าเข้าไปแล้วว่ามันจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งละสามเตียง
อืม
ฮัลโหล
ครับ
มันจะมีฝั่งละสามเตียง ซึ่งเข้าไปทีแรกเลยอ่ะ ฝั่งขวามืออ่ะมันจะมีคนไข้อ่ะ นอนอยู่เตียงกลางเตียงหนึ่งนะคะ
ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ฝั่งซ้ายมือคือไม่มีคนไข้นอนเลย
อืม
เขาก็เอาหนูไปนอนเตียงริมสุดเลยนะคะทราบว่าเหลือสองเตียงถัดไปใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเตียงพักฟื้นเสร็จ หมอเขาก็มาตรวจมาอะไรเงี้ยเสร็จเขาก็ออกไป หนูก็ด้วยการที่แบบอาเจียนมากก็เพลียหลับนะคะ ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันมีคนไข้มาเพิ่มมานอนเพิ่ม เตียงกลางถัดไปจากเรานะคะ
อืม
เราเห็นลักษณะของคนไข้คนนั้นคือว่าเขาอะใส่เฝือกที่ขา
อืม
แล้วก็ใส่เฝือกที่คอ
ครับ
นะคะ แล้วก็เข้าใจว่าเขาคงแบบอุบัติเหตุอะไรรุนแรงมา
อืม
ก็ไม่เอะใจอะไรก็นอนไป พอตื่นมาอีกทีหนึ่งคือพยาบาลเข้ามานะคะ พยาบาลเข้ามาเขาเข้ามาก็ตรวจธรรมดาปกติแกเขาจงใจมาที่เตียงกลางที่เราเห็นนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็ตรวจเตียงนั้นเสร็จเขากำลังจับชีพจรแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็มองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หมอเขาบอกกับเราว่า ให้น้ำเกลือแล้วก็กลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
อืมครับ
หนูก็ความที่แบบว่าไม่อยากนอนโรงพยาบาลหนูก็ทำการปรับน้ำเกลือเอง ปรับน้ำเกลือให้มันเร็วขึ้นน่ะ
อืม
เพื่อน้ำเกลือจะได้หมดแล้วเราจะได้กลับ ซึ่งเราทำอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้นะคะ
ครับ
นะแล้วพยาบาลช่วงที่พยาบาลมาตรวจเตียงกลางนั้นน่ะ เขาก็ก้มจับชีพจรเตียงกลาง แล้วก็ หันมาถามหนูว่า ปรับน้ำเกลือเองไม่กลัวตายเหรอ
ฮะ
เนี่ยเขาก็ถามอย่างเงี้ยครับพยาบาล
เออๆ
ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าหนูปรับ เนี่ย
เออ
พอสิ้นเสียงนั้นเสร็จ พยาบาลที่พูดถามว่าปรับน้ำเกลือเองอะไม่กลัวตายเหรอ
ครับ
เขาพูดอย่างนี้เสร็จแล้วพี่เป้
อืม
สิ่งที่หนูเห็นคือ ลูกกระตาของพยาบาลคนนั้นน่ะเขาหล่นทะลักถล่นมาเต็มเบ้าตาเขาอะ
เออ โอ๊ย
เนี่ยแล้วหนูก็ร้องโวยวายลั่นเลยนะร้องผีหลอกผีหลอก
เออ
จนพยาบาลน่ะที่ห้องพักพยาบาลน่ะวิ่งเข้ามาจับหนู 3-4 คน
ครับ
หนูก็ยังโวยวายอยู่จนเขาแบบฉีดยาหนูนะสักพักหนึ่งหนูก็ไม่รู้สึกตัวไป
อืม
ค่ะพอฟื้นขึ้นมาหนูก็บอกว่าหนูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งหมอก็ยังไม่ให้กลับบ้านนะคะ
ครับ
หนูก็บอกถ้าให้หนูอยู่ต่อแล้วหนูขอย้ายห้องไปอยู่ห้องพิเศษ นะคะ
อืม
ซึ่งไปอยู่ห้องพิเศษหนูก็นึกเข้าใจว่าโรงพยาบาลน่ะ โทรติดต่อทางบ้านแล้ว หนูอยู่ห้องพิเศษเนี่ยก็คงพ่อแม่คงมาเยี่ยมใช่ไหมคะเพราะว่าห้องพิเศษนั้น จะสามารถนอนเฝ้าได้ใช่ไหมคะ
ครับ
หนูก็ให้ย้ายไปห้องพิเศษ ซึ่ง ห้องพิเศษจะมาเป็นเตียงพิเศษ2เตียง ซึ่งหนูอ่ะอยู่เตียงติดกับห้องน้ำ และอีกเตียงหนึ่งไม่มีคนอยู่นะคะ
อืม
หนูเข้าไปถึงหนูก็เพลียหนูก็นอน พอ หัวค่ำได้ พี่เป้จำผู้ชายเตียงกลางได้ไหมคะ
เออ
นั่นแหละ
ทำไมอะ
เขาก็ตื่นขึ้นมาก็พบกับผู้ชายคนนี้
เออ
ย้ายขึ้นมาห้องพิเศษเตียงติดกับหนูอ่ะ
อุ๊ย เฮ้ยตามมาเลยเหรอ
ใช่มาเตียงติดกับหนูซึ่งหนูก็ว่าเขาคงย้ายมาห้องพิเศษตามมานะ
ครับ
ก็ถามสารทุกข์สุขดิบเขาถามหนูว่าเป็นอะไรมาหนูก็บอกเขา
อืม
หนูก็ถามเขาเป็นอะไรมาเขาบอกว่าตกอาคาร ใช่ไหมฮะเพราะอาการเขาคือขาหักใส่เฝือกแล้วก็ใส่เฝือกที่คอ
เออ ครับ
ก็ ถามไถ่อาการไปก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะจนแบบว่า พอสักพักหนึ่งพี่คนเนี้ยเขาบอกเราว่าจะขอตัวไปฉี่หน่อยนะครับ
อืม
หนูก็เข้าใจว่าอาการของเขาอะ ซึ่งไม่สามารถที่จะลุกได้อย่างถูกไหมพี่เป้
ครับๆ
เขาก็ลุกขึ้นขยับลุกขึ้นแบบท่านั่งนะคะ
อืม
แล้วก็ ไม้ค้ำยันข้างหนึ่ง
อา
ไม้ค้ำยันน่ะ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆมาขยับตัวเขา
อืม
แล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนด้วยไม้ค้ำยันนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นคือ
คือ
ขาของเขา ข้างที่ใส่เฝือกอยู่อ่ะ
อา
ยังคาอยู่บนเตียงเลยค่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
คือขาของคนนี้คาอยู่บนเตียงซึ่งตัวเขาลุกขึ้นแล้วถูกไหมคะ ห
โอ้ย
นูเห็นตรงนั้นแล้วหนูก็เริ่มช็อกกันนะพี่
ช็อกฮะ
แล้วก็พอเขาก็เริ่มยืนเสร็จใช่ไหมคะเขาก็มาค้ำยันน่ะ
ครับ
กระแดกกระแดกมาเพราะว่าเขาต้องผ่านเตียงหนูมาห้องน้ำถูกไหมคะ
อืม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 
นั่นแหละค่ะพอเขาเริ่มเดินกระแดกกระแดกได้มาค้ำยันมา2-3 ก้าวได้
ครับ
คอเขาที่ใส่เฝือกอยู่พี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันหลุดออกจาก
โอ้ย
คอเลยอะร่วงมาที่ปลายเตียงหนูว่า
มันเดี๋ยวเดี๋ยวคือคอหลุดออกมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะหลุดมาโป้อย่างนี้เลยซึ่งหนูช็อกหนูร้องกรี๊ดอย่างเงี้ยแล้วหนูสลบไป้เลย
อุ้ย โอ
จนมารู้เนี่ยค่ะแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีคือเช้าวันรุ่งขึ้นหมอมาตรวจถึงรู้สึกตัว โชคดีตรงที่ว่าหมอให้กลับหนูกลับบ้านได้เช้าวันรุ่งขึ้น
เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวว่ะ
หนูก็เล่าให้หมอพยาบาลฟังอย่างนี้เขาบอกว่าเราคิดเขาหาว่าเราคิดมากไปเอง
อืม
ผีไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอหนูกลับมาใช่ไหมคะพ่อแม่หนูก็พาไปอาบน้ำมนต์ที่วัด เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ประมาณนี้เดี๋ยว คุณอ๋อมแอมใจเย็น แล้วคนที่ใส่เฝือกที่เราเจออะที่ว่า มี ที่เหตุการณ์ที่เราเจอตรงเมื่อกี้เนี่ย เขาเป็นยังไงอ่ะเขามีที่มายังไง
ค่ะ ก็ที่สุดถามทางอาการเขาตอนแรก ตอนอยู่ห้องรวมหนูก็ไม่ได้คุยอะไรเขาเลยนะคะพ
อ๋อ
ยามาห้องพิเศษอะหนูก็ถามทางอาการเขาบอกว่าเขาตกตึกตกแบบว่าเหมือนแบบตกจากที่สูงมา
อ๋อ แล้วเขาเสียใช่ไหม
แล้วก็ ไม่น่าจะเสียค่ะเพราะว่า
เออน่าจะเสียแหละ
หนูเห็นสภาพมันคือเสียใช่ไหมคะแต่ตอนที่คุยกับเขาว่าหนูไม่รู้อะไรนะว่าเขาเสียไปแล้ว
โอ้ยก็
เพราะว่าอาการเขาคือปกติแล้วหนูมาเอะใจตรงที่ สภาพของเขาจะไปห้องน้ำอะพี่
อืม
หนูก็เข้าใจว่าเขาปวดฉี่ก็อาจจะเป็นใช้คอมฟอร์ตร้อยหรืออะไรอย่างนี้หรือส่วนสายยางถูกไหมคะ
เออมันไม่น่าลุกได้อ่ะขนาดนั้นอ่ะเออ
ใช่เนี่ยแล้วเขาลุกหนูก็เลยอึ้งไงอึ้งมอง
อืม
ตามเขาเลยนะคะว่าเขาทำอะไรต่อ จนแบบว่าอ้าว เขาอยู่ที่เตียงอยู่เหมือนเดิมแต่ตัวเขาลุกขึ้น อันนี้หนูเริ่มช็อกแล้วนะ
อืม ครับ
จนแบบมาเห็นหัวเขาหลุดมาเนี่ยคือหนูไม่ไหวแล้วสติหนูแตก
โอ้ย
หนูกรี๊ดลั่นแล้วหนูก็สลบไปอ่ะ
โอ้ย นั่นก็แปลว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่คนแล้วพี่ว่าไม่ใช่คนนะครับถ้าหัวหลุดมาขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ หนูก็เลยนึกในใจว่า
เออ
ตอนอยู่ห้องรวมก็เจอพยาบาลพยามาห้องพิเศษก็เจอแต่คนนี้อีก
อืมโอ้ยไอ้พยาบาล
นะแล้วเป็นที่มาคือ ถ้าหนูไม่อาการไม่หนักจริงหนูจะไม่นอนโรงพยาบาลเลยทุกวันนี้
ไอ้โรงพยาบาลนะเออย้อนกลับไปสักนิดนึงตอนที่เราเห็นพยาบาลที่มันตาลูกตาถลนออกมาเนี่ย มันยังไงอธิบายให้พี่ฟังนิดนึงว่ามันมีเรื่องราวพอจะทราบไหม
ไม่ทราบรายละเอียดเลยเพราะว่า
อ๋อ
พอหนูเห็นพยาบาลนั้นนี่คือหนูก็ร้องโวยวายแล้วหมอพยาบาลเขาก็มารุมจับหนูสี่คนใช่ไหมคะ
สลบเลย อ๋อ เออเออ
เขาก็ฉีดยาคงฉีดยาให้หนูหลับไปอ่ะ
โอ้ยโรงพยาบาลอะไรวะเนี่ย
คือหนูก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยแต่คิดว่าพยาบาลคนนั้นน่าจะเสียชีวิตแล้ว
อืม
ตอนแรกหนูก็ไม่เอะใจอะไรนะพี่เป้เพราะว่าข้อมือของเขาว่าปกติอ่ะ ก็น่าจะเป็นปกติใช่ไหมอันนี้แต่มันมี เหมือนคล้ายๆเหมือนป้ายชื่อป้ายสักอย่างอ่ะที่อยู่ที่ข้อมือของพยาบาลของคนเนี้ย
ครับ
หนูก็เข้าใจว่า
เฮ้ย มีป้ายชื่ออยู่ที่ข้อมือ
เขาอาจจะแบบว่าแกะจากของคนป่วยถูกไหมฮะ
อา
เนี่ยแล้วก็คงยังไม่ทิ้งแล้วคงใส่ข้อมือพยาบาลคนนี้ไว้อยู่
อืม
ก็ไม่เอะใจอะไรตรงนั้น
ครับ
จนมาเห็นสภาพของเขาว่าหนูก็รับไม่ได้
อื้อฮือ โอ้โฮเฮ้ยเจอแบบนี้ไม่ไหวว่ะใกล้แล้วก็ชัดเกินอะคุณอ๋อมแอ๋ม
ใช่ค่ะ
คุณเนี่ยนะแบบโอ้โฮ เอาจริงๆนะ โอ๊ย คือ ฟังเรื่องเล่าจากคุณอ๋อมแอ๋มมาแต่ละเรื่องนะ ถ้าเจอมาขนาดเนี้ยโอ้โฮตายเป็นผมหรือเป็นใครผมว่าป่านเนี้ยช็อกหัวโก๋นไปแล้วอะครับไม่ไหวอะครับ
ก็ส่วนมาก ถ้าเจอถ้าอยู่เหตุการณ์คนเดียวอะพี่เป้ถ้าเจอสภาพน่ากลัวน่ากลัวหนูก็จะสลบไปเลยแต่ถ้า
อื ม
ในเหตุการณ์มีเพื่อนอยู่ด้วยคนอื่นอยู่ด้วยก็มันเหมือนว่าบรรเทาความกลัวของเราลงไป
เออพี่ว่าสลบ
ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่
พี่ว่าสลบอะดีกว่าดีกว่า <chuckles> เพราะว่ามันจะได้ไม่รับรู้อะไรเลยอะดีกว่า แต่
ใช่ค่ะ
เออแต่ถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์อย่างเช่นเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยเอออันนี้ก็อันตรายเนาะ
ใช่
อืมโอ้โฮ ไม่ไหวว่ะแต่ละเรื่องของคุณอ๋อมแอ๋มนะถ้าใครยังไม่เคยฟังคุณอ๋อมแอ๋ม เรื่องที่ผ่านมาลองย้อนกลับไปฟังได้นะครับผมตัดเป็นคลิปๆแล้วเรื่องแรกผมจำได้เลยไอ้เรื่องตอนที่
ไม่ต้องโชว์
ใช่แหวก ท้องออกมาเนี่ย มึงโชว์ให้คนอื่นดูมึงดูมั่งอะไรเงี้ยโหแหวกออกมา อันนี้น่ากลัวมากสยองมาก เออคุณอ๋อมแอ๋มได้ครับ เฮ้ย
นี่หนูเพิ่งกลับมาอีกเลยนะพี่เป้เพิ่งนั่งถึงเนี่ยพี่เป้ก็โทรมาเลยเนี่ย
เหรอ เออ
ใช่ค่ะ
โอเค ได้ครับคุณแอมเดี๋ยวยังไงถ้ามีเรื่องอะไรแบบนี้พี่ว่าน่าจะมีอีกแหละเดี๋ยวพี่จะทักไปเนาะ
โอเคค่ะก่อนอื่นขอกราบสวัสดีปีใหม่ผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ
ครับเช่นกันนะแล้วก็ขอให้คุณอ๋อมแอ๋ม รวยๆปังๆแล้วก็ สุขภาพร่างกายไม่เจ็บ นะไม่ป่วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับคุณแอม
ค่ะเช่นกันค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ